DIY deadcat ใช้เอง
1 2 3 4 5 ทดสอบ DIY deadcat ตัวกันลม ตอนนี้ก็เปิดพัดลมไว้ด้านข้าง อันนี้ก็เป็นการทดสอบตอนที่ไม่มี deadcat
ขั้นตอนแรกเราก็ทำการสั่งซื้อตัว deadcat มาจากแอป แล้วเราก็นำมาตัดเอายางข้างในออก อันนี้เราก็ดึงยางออก เสร็จแล้วเราก็ใช้ ด้ายมาเย็บด้านข้างของตัว deadcat ก็เย็บ ไป ตามความถนัดน่ะของเราได้เลย เสร็จแล้วเราก็ ลองมาวัดขนาดดูอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะเย็บอีกข้างหนึ่งให้มัน กระชับ จากนั้นพอเราเย็บเสร็จแล้วอะเราก็ใช้ยางยืดมา เย็บรอบๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้ ดึงให้มันมีขนาดพอดีกับตัวใหม่ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่ ก็ พอจะใช้ทดแทนกันได้ เพราะว่าเราหาซื้อไม่ได้อะไรตัวเนี้ย